ตอนที่ 1 ตำนานและประวัติศาสตร์ทองคำ ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้ามีของชิ้นหนึ่งที่คนบนโลกนี้ทะเลาะกัน ฆ่ากัน รบกันมานับพันปี ของชิ้นนั้นไม่ใช่น้ำ ไม่ใช่ข้าว แต่มันคือทองคำ โลหะสีเหลืองที่ดูสวยๆนี่แหละครับ ที่กำหนดชะตาของอาณาจักรนับไม่ถ้วน จุดเริ่มต้นของทองคำในอารยธรรมโบราณ อียิปต์ประมาณ 3,000 ปีก่อนคริสตกาล ฟาโรห์ใช้ทองคำประดับพระศพ เช่น มัมมี่ตุตันคามุน มีโลงทองคำแท้หนักกว่า100 กิโล ทองคำถูกใช้แทนความเป็นอมตะและเทพเจ้า อินเดีย คนอินเดียเชื่อว่าทองคำคือของศักดิ์สิทธิ์ มอบทองในงานแต่ง งานบุญ อินเดียยังเป็นตลาดทองใหญ่ที่สุดในโลกจนถึงปัจจุบัน จีน สมัยราชวงศ์ฮั่นใช้ทองเป็นสัญลักษณ์ฐานะราชวงศ์ มีคำกล่าวว่าบ้านที่มีทองคือบ้านที่ไม่จน 2. ทองคำกับอาณาจักรและสงคราม อาณาจักรโรมันใช้ทองในการทำเหรียญออเรียส สเปนในศตวรรษที่ 16 ยกทัพไปอเมริกาใต้เพื่อทองคำของชาวแอสเท็กและอินคา ถึงขั้นมีคำว่า Gold Fever คนยุโรปพร้อมเสี่ยงชีวิตเพื่อมัน อังกฤษ ฝรั่งเศส อเมริกา ใช้ทองสำรองเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงิน สรุปทองคำไม่ใช่แค่ของสวยงาม แต่คือเชื้อเพลิงของการสร้างและล่มสลายของอาณาจักร 3. Gold Rush ยุคตื่นทอง ศตวรรษที่ 19 คนแห่กันไปขุดทองที่แคลิฟอร์เนีย ออสเตรเลีย แคนาดา California Gold Rush 8148 ถึง 815 คนเป็นแสนๆอพยพไปหาทอง เมืองซานฟรานซิสโก โตจากหมู่บ้านเล็กๆ กลายเป็นเมืองใหญ่ คำว่า 49ers เหมือนทีมอเมริกันฟุตบอล มาจากคนที่แห่ไปขุดทองปี 1849 Gold Rush ทำให้เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาขยายตัวอย่างรวดเร็ว 4. ทองคำกับระบบการเงินโลก Gold Standard มาตรฐานทองคำ ช่วงศตวรรษที่ 19 ประเทศต่างๆ กำหนดค่าเงินอิงกับทองคำ เช่น 1 ดอลลาร์เท่ากับทองคำจำนวนหนึ่ง ทำให้การค้าโลกมีความมั่นคง เพราะเงินมีทองคำหนุนหลัง หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ระบบเบรตตันวูดส์ดอลลาร์ผูกกับทอง ประเทศอื่นผูกกับดอลลาร์ ปี 171 สหรัฐอเมริกายกเลิกผูกดอลลาร์กับทอง Nixon Shock ทองคำเริ่มลอยตัวตามกลไกตลาด 5. ทองคำในฐานะสัญลักษณ์ ศาสนาใช้ทองในวัด โบสถ์เจดีย์พระธาตุพนม เจดีย์ชเวดากอง วัฒนธรรม แหวนทองสร้อยทอง ของมั่นของขวัญงานแต่ง การเมือง ผู้นำหลายชาติสะสมทองไว้เป็นทุนสำรองแห่งชาติ 6. ทำไมทองคำถึงอยู่คู่มนุษย์มานาน หายากไม่สามารถผลิตเพิ่มได้ง่าย ไม่ผุกร่อน เก็บได้เป็นพันปี มีคุณค่าทางจิตใจ คนมองว่าทองไม่โกหก เป็นตัวแทนความมั่นคงที่จับต้องได้ ถ้ามองจากอดีตเราจะเห็นว่าทองคำไม่ใช่แค่แร่ธาตุธรรมดา แต่เป็นสิ่งที่ทำให้อาณาจักรรุ่งเรือง และบางครั้งก็ทำให้อาณาจักรล่มสลายไปเลยก็มี และนี่คือเหตุผลว่าทำไมทุกวันนี้ทองคำยังถูกเรียกว่าราชาแห่งโลหะ ที่คนทั้งโลกยอมรับ ตอนต่อไปตอนที่ 2 เราจะไปดูว่าทำไมทองคำถึงพิเศษกว่าทองแดงหรือเงิน โลหะสีเหลืองนี้มีคุณสมบัติอะไรที่ทำให้มันครองโลกได้ มาต่อกับตอนที่ 2 คุณสมบัติพิเศษของทองคำตอนนี้จะเล่าทำไมทองคำถึงไม่เหมือนโลหะอื่น และทำไมมันถึงอยู่ยงคงกระพันจนกลายเป็นของที่คนทั้งโลกยกย่อง ตอนที่ 2 คุณสมบัติพิเศษของทองคำถ้ามีโลหะสักชนิดที่คนยอมขายบ้านขายรถทะเลาะกัน แถมยังทำให้ใครหลายคนยอมเอาชีวิตไปเสี่ยงขุดหา โลหะนั้นคือทองคำครับ แล้วเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนไม่ยอมใช้ทองแดงหรือเหล็กมาแทนทองคำเพราะทองคำมันมีคุณสมบัติพิเศษที่โลหะอื่นสู้ไม่ได้ 1. หายากแต่ไม่ถึงกับหายไปเลย ทองคำเป็นโลหะที่หายากปริมาณทั้งหมดในโลกประมาณ 200,000 ตัน เทียบแล้วเท่ากับสระว่ายน้ำโอลิมปิกแค่ 4 สระแต่ก็ไม่ได้หายากจนเกินไปแบบเพชร คนจึงยังพอหามาใช้ได้ สรุป rare แต่ accessible เท่ากับคุณค่าพิเศษ 2. ไม่ขึ้นสนิม ไม่ผุ ไม่หายไป โลหะอย่างเหล็ก เจอน้ำเท่ากับสนิม เงิน หมองง่ายสีดำไว้ แต่ทองคำไม่เป็นสนิม ไม่ผุ ไม่หมอง อยู่ได้เป็นพันปี ตัวอย่างทองคำในโลงฟาโรห์ตุตันคามูน อายุ 3,000 ปี ยังสวยวิบวับ 3. ดัดแปลงง่ายแต่ไม่แตกหัก ทองคำเป็นโลหะที่เหนียวและนิ่ม สามารถตีเป็นแผ่นบางได้ บางขนาดที่ 1 กรัม สามารถตีเป็นแผ่นทองได้เกือบ 1 ตารางเมตร ทำเป็นแหวนสร้อยแผ่นปิดเจดีย์หรือแม้แต่แผ่นทองคำเปลวติดพระก็ยังได้ ใช้ได้ทั้งในเครื่องประดับศิลปะและอุตสาหกรรม 4. สะท้อนแสงสวยงาม โลหะอื่นสะท้อนแสงก็จริง แต่สีของทองคำมีความเหลือมอร่ามทำให้ดูมีชีวิตชีวา นักวิทยาศาสตร์บอกว่าสีทองเกิดจากที่อะตอมทองดูดซับและสะท้อนแสงบางคลื่น ผลคือทองคำดูมีเสน่ห์กว่าโลหะอื่น 5. ใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ใช้เคลือบขั้วต่อ เพราะไม่ขึ้นสนิมและนำไฟฟ้าได้ดี การแพทย์ใช้ทองในรักษาข้ออักเสบ รักษาโรคมะเร็งบางชนิด อวกาศ นาซาใช้ทองเคลือบหมวกนักบินกันรังสี อาหาร แผ่นทองคำเปลวประดับของหวาน ใช่ครับ กินทองได้ 6. ใช้เป็นเงินที่คนเชื่อมั่น ด้วยความหายากไม่เสื่อมและแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆ ได้ ทองคำเลยถูกเลือกเป็นเงินตรามาตั้งแต่โบราณ ทองคำกลายเป็นภาษากลางทางเศรษฐกิจของโลก สมบัติครบ หายากทนทานอยู่ใช้ได้ เท่ากับ perfect money 7. คุณค่าทางจิตใจ คนเห็นทองนึกถึงความมั่งคั่งร่ำรวย เครื่องประดับทองถูกใช้ในงานแต่งงานบุญงานสำคัญ ทองคำคือสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จและอำนาจ นี่คือพลังที่เงินกระดาษไม่มี ปิดท้ายตอนที่ 2 เพราะความพิเศษนี้แหละครับ ที่ทำให้ทองคำไม่เคยหลุดจากการเป็นของที่คนทั้งโลกยอมรับมานับพันปี และนี่คือเหตุผลว่าทุกวันนี้ไม่ว่าเราจะอยู่ประเทศไหน ได้ยินคำว่าทองคำก็รู้ทันทีว่านี่คือของมีค่า มาต่อกันที่ตอนที่ 3 ทองคำกับระบบเศรษฐกิจโลก ตอนนี้จะเล่าเรื่องทองคำไม่ใช่แค่ของสวยงาม แต่เคยเป็นหัวใจของระบบการเงินโลก ฟังแล้วจะเห็นภาพว่าทองคำไม่ใช่แค่เครื่องประดับ แต่คือเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจโลก ตอนที่ 3 ทองคำกับระบบเศรษฐกิจโลก ทุกวันนี้เราพูดถึงเงินดอลลาร์ แต่คุณรู้ไหมครับว่าก่อนหน้าที่จะมีดอลลาร์ ก่อนหน้าที่จะมีเงินบาท สิ่งที่ถูกใช้เป็นมาตรฐานสากลของการเงินโลก ก็คือทองคำเรียกว่าใครมีทองมากก็คุ้มเศรษฐกิจโลกได้เลย 1. ทองคำเงินตราแรก ๆ ของโลก สมัยโรมันใช้เหรียญทองคำชื่อออเรียส ในจีนใช้ทองแท่งและทองคำรูปพรรณเป็นสัญลักษณ์ฐานะ ในจีนใช้ทองเป็นสินค้าหลักในการแลกเปลี่ยน สรุป ทองเท่าเงินที่ทุกอาณาจักรยอมรับ 2. การเกิดขึ้นของ Gold Standard ศตวรรษที่ 19 อังกฤษเริ่มใช้ทองเป็นมาตรฐานเงิน Gold Standard ทุกสกุลเงินต้องมีทองหนุนหลัง เช่น 1 ปอนด์สเตอร์ลิงเท่ากับทองคำกี่กรัม ข้อดีเงินมีเสถียรภาพ ประเทศไหนพิมพ์เงินต้องมีทองสำรองจริง ข้อเสียจำกัดการเติบโตทางเศรษฐกิจ เพราะพิมพ์เงินเพิ่มไม่ได้ถ้าไม่มีทอง 3. Bretton Woods System หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ปี 1944 สหรัฐเสนอตั้งระบบการเงินใหม่ ดอลลาร์ผูกกับทองคำ 35 ดอลลาร์เท่ากับ 1 ออนซ์ ประเทศอื่น ๆ ผูกค่าเงินเข้ากับดอลลาร์ ผลลัพธ์ ดอลลาร์กลายเป็นสกุลเงินหลักของโลก 4. จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ Nixon Shock ปี 1971 ประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสันประกาศเลิกผูกดอลลาร์กับทองคำ ทำให้ทองคำลอยตัว ราคาขึ้นลงตามตลาดโลก ดอลลาร์กลายเป็น fiat money เงินกระดาษที่ไม่หนุนหลังด้วยทอง ตั้งแต่นั้นมา ทองคำไม่ได้ผูกกับค่าเงิน แต่กลายเป็นสินทรัพย์ลงทุนแทน 5. บทบาทของทองคำในปัจจุบัน ทุนสำรองระหว่างประเทศ ธนาคารกลาง เช่น เฟด ECB จีน รัสเซีย ถือทองจำนวนมหาศาล เพื่อสร้างความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจ สินทรัพย์หลบภัย Safe Haven เวลามีวิกฤตโลก นักลงทุนหนีเข้าทอง มาตรวัดความเชื่อมั่น ราคาทองพุ่ง คนกังวลเศรษฐกิจ ราคาทองตก คนเชื่อมั่นในตลาดหุ้นเศรษฐกิจ 6. ตัวอย่างที่เห็นชัด วิกฤตการเงินปี 2008 นักลงทุนหนีเข้าทอง ราคาทองทะยาน วิกฤตโควิด-19 ปี 2020 ราคาทองขึ้นแตะ 2,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ สูงสุดในประวัติศาสตร์ตอนนั้น ปัจจุบัน จีนและรัสเซียกวานซื้อทองเพื่อกระจายความเสี่ยงจากดอลลาร์ ปิดท้ายตอนที่ 3 ทองคำเคยเป็นเงินตรา เคยเป็นหัวใจของระบบเศรษฐกิจโลก และแม้ตอนนี้มันจะไม่หนุนหลังค่าเงินแล้ว แต่ทองคำก็ยังเป็นเหมือนเสาหลักของความเชื่อมั่นทางการเงิน ที่ไม่มีใครแทนได้ ตอนต่อไปตอนที่ 4 เราจะไปเจาะกันว่า แล้วราคาทองขึ้นลงได้ยังไง ใครเป็นคนกำหนดทำไมเวลาโลกมีวิกฤต ราคาทองถึงพุ่ง มาต่อกับตอนที่ 4 อะไรเป็นตัวกำหนดราคาทองคำตอนนี้เราจะเจาะลึกว่าราคาทองคำไม่ได้ขึ้นหรือลงเพราะความบังเอิญ แต่มีตัวแปรสำคัญหลายอย่างที่คุมเกมอยู่ 1. อุปสงค์อุปทาน Demand Supply ถ้าคนต้องการซื้อทองเยอะกว่าที่มีขาย ราคาขึ้น ถ้าทองถูกขายออกมามากเกินความต้องการ ราคาร่วง ตัวอย่างช่วงเทศกาลแต่งงานในอินเดีย ประเทศซื้อทองอันดับต้นๆของโลก ราคาทองมักปรับขึ้น 2. ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ ราคาทองคำถูกกำหนดเป็นดอลลาร์ต่อออนซ์ ดอลลาร์แข็งค่า ทองแพงขึ้นสำหรับประเทศอื่น ความต้องการลด ราคาทองตก ดอลลาร์อ่อนค่า ทองถูกลงเมื่อเทียบค่าเงินอื่น คนแห่ซื้อราคาทองพุ่ง 3. อัตราดอกเบี้ย ดอกเบี้ยสูง คนเอาเงินไปฝากธนาคารหรือซื้อพันธบัตรแทน ทองไม่ถูกเลือก ราคาทองมักลด ดอกเบี้ยต่ำ ผลตอบแทนเงินฝากไม่คุ้ม คนหันมาซบทองราคาขึ้น ทองคำไม่ให้ดอกเบี้ย แต่ให้ความมั่นคง 4. เงินเฟ้อ inflation เงินเฟ้อสูง ค่าเงินอ่อนลง คนหาที่เก็บมูลค่า ทองคำเป็นตัวเลือกแรก ทองเลยถูกเรียกว่า hedge against inflation กันเงินเฟ้อ 5. ความเสี่ยงทางการเมืองเศรษฐกิจ geopolitical risk วิกฤตสงคราม ความตึงเครียดระหว่างประเทศ โรคระบาด นักลงทุนหนีจากหุ้นไปหาทองราคาทองพุ่ง ตัวอย่าง สงครามรัสเซียยูเครน 2022 ราคาทองพุ่ง วิกฤตโควิด-19 2020 ราคาทองแตะ 2,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ 6. การกวานซื้อขายของธนาคารกลาง ธนาคารกลางหลายประเทศถือทองไว้เป็นทุนสำรอง ถ้ามีการกวานซื้อทองจำนวนมาก เช่น จีน รัสเซีย ราคาทองปรับขึ้น ถ้าเทขายออกมา ราคาทองร่วง 7. การเก็งกำไร speculation นักลงทุนรายใหญ่ กองทุน ตลาดฟิวเจอร์ส Gold Futures สามารถดันราคาทองขึ้นลงได้อย่างรวดเร็ว ราคาทองบางครั้งเหวี่ยงแรงเพราะการเก็งกำไรมากกว่าปัจจัยพื้นฐาน 8. ค่าเงินบาทสำหรับคนไทย นอกจากราคาทองโลก ราคาทองไทยยังขึ้นอยู่กับค่าเงินบาท บาทแข็งค่า ทองนำเข้าถูกลง ราคาทองไทยอาจลด แม้ราคาทองโลกขึ้น บาทอ่อนค่า ทองไทยแพงขึ้น แม้ราคาทองนิ่ง สรุปง่ายๆ ดอลลาร์อ่อน ดอกเบี้ยต่ำ เงินเฟ้อสูง โลกมีวิกฤต ราคาทองพุ่ง ดอลลาร์แข็ง ดอกเบี้ยสูง เศรษฐกิจมั่นคง ราคาทองร่วง ปิดท้ายตอนที่ 4 สรุปแล้ว ราคาทองคำไม่ได้วิ่งมั่วๆครับ แต่มันคือกระจกสะท้อนสภาพเศรษฐกิจโลก และความเชื่อมั่นของคน ถ้าคนกลัวซื้อทอง ถ้าคนมั่นใจทิ้งทอง ง่ายๆเลย ทองคำคืออารมณ์รวมของโลก ตอนต่อไปตอนที่ 5 ตอนสุดท้าย เราจะไปดูกลยุทธ์การลงทุนในทองคำกันครับ ว่ามีวิธีไหนบ้าง ตั้งแต่ซื้อทองแท่งไปจนถึงลงทุนผ่านกองทุนทอง มาต่อกับตอนที่ 5 ตอนสุดท้าย วิธีและกลยุทธ์การลงทุนในทองคำตอนนี้เราจะเล่าว่าถ้าอยากลงทุนทองไม่ใช่มีแค่ซื้อทองแท่งเก็บไว้ใต้หมอนอย่างเดียว แต่มีหลายวิธีที่เหมาะกับแต่ละคน 1. ซื้อทองคำแท่ง Physical Gold Bullion เหมาะกับสายจับต้องได้ ถือทองแท่งจริง ๆ ข้อดี มูลค่าตรงไปตรงมา ขึ้นกับราคาทองโลก ไม่มีค่าแฟชั่นเหมือนทองรูปพรรณข้อเสียต้องเก็บรักษาเอง เสี่ยงโดนขโมย สภาพคล่องน้อยกว่าการเทรดออนไลน์ 2. ทองคำรูปพรรณจิวเวลรี่ คนไทยนิยม ซื้อใส่ก็ได้ เก็บก็ได้ ข้อดีใช้ได้2อย่างเครื่องประดับบวกการลงทุน มีความสุขทางใจใส่แล้วดูรวย ข้อเสียมีค่ากำเนิดค่าทำเวลาขายคืนขาดทุนส่วนนี้ทันที ไม่เหมาะกับการเก็งกำไรระยะสั้น 3. สัญญาซื้อขายล่วงหน้า Gold Futures ซื้อขายสิทธิ์ในการถือทองในอนาคต ผ่านตลาดอนุพันธ์ ข้อดีใช้เงินลงทุนน้อย leverage กำไรไว ข้อเสียเสี่ยงสูงขาดทุนไวเหมือนกัน เหมาะกับนักลงทุนที่มีประสบการณ์ 4. กองทุนรวมทองคำ Gold Funds ETF ลงทุนผ่านกองทุนที่ไปซื้อทองแทนเรา ตัวอย่างกองทุน ETF ทองคำกองทุนรวมทองในไทย ข้อดีไม่ต้องเก็บทองเอง ซื้อขายง่ายเหมือนซื้อหุ้น ข้อเสียมีค่าธรรมเนียม ราคาบางครั้งต่างจากราคาทองจริงเล็กน้อย 5. หุ้นเหมืองทอง Gold Mining Stocks ซื้อหุ้นบริษัทที่ทำเหมืองทอง เช่น Barrick Gold Newmont ข้อดี ถ้าราคาทองขึ้น หุ้นพวกนี้มักขึ้นแรงกว่าทองจริง ข้อเสีย เสี่ยงจากบริหารจัดการบริษัทไม่ได้ขึ้นกับราคาทองอย่างเดียว 6. Digital Gold ทองคำดิจิตอลซื้อทองผ่านแอป เก็บในระบบดิจิตอลข้อดี ซื้อขายง่าย 24 ชั่วโมง ไม่ต้องเก็บทองเอง แต่สามารถขอรับทองจริงได้ ข้อเสียต้องเลือกผู้ให้บริการที่น่าเชื่อถือ 7. กลยุทธ์ลงทุนทองคำ เก็งกำไรระยะสั้น Short Term Trading ใช้ Gold Futures หรือทองออนไลน์ เน้นดูราคาขึ้นลงรายวัน สะสมระยะยาว long term holding ซื้อทองแท่ง กองทุนทอง เก็บหลายปี เหมาะกับคนอยากป้องกันความเสี่ยง ถัวเฉลี่ยต้นทุน dollar cost average ซื้อทองทุกเดือนเดือนละเท่ากัน ลดความเสี่ยงจากความผันผวน กระจายพอร์ต diversification ไม่เอาเงินทั้งหมดไปลงทอง ใช้ทอง 10-20%ของพอร์ตเพื่อคุมความเสี่ยง ทองคำไม่ใช่แค่ของสะสม แต่คือเครื่องมือการลงทุนที่มีหลายทางเลือก ใครชอบจับต้องได้ก็ซื้อทองแท่ง ใครไม่อยากวุ่นวายก็ซื้อกองทุนทอง ใครใจถึงก็เล่นฟิวเจอร์ส ไม่มีถูกหรือผิด มีแต่เหมาะหรือไม่เหมาะกับตัวคุณเอง